คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหวยลาวพัฒนากันต่อ หวยลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาออก 01040 01040 เข้าที่ตัวฟันเลข1นะครับ สุดที่2มาเลข4แต่ว่ามันไม่มาด้วยกันเลข1เลข1มาบนเลข4มาล่าง นึกว่าเลขจะเบิ้ลมันออกหาม ก็ถือว่าเจาะพลาดไปนะครับ แต่ว่าตัวฟันก็ยังมาฟันให้เลข1รองเลข2เอามาดูงวดวันที่2กันต่อ วันที่2ตุลา เขียนให้เลย เดี๋ยวว่างๆค่อยจะมาคำนวณให้ดู วิธีคิดวิธีบวก แต่วันนี้รีบๆก็เขียนให้เลย ลาวพัฒนา วันที่ 2/10/66 บรรทัดไปไหนวะเลขเด่นสูตรที่1ได้เลข1และเลข2สูตรที่2ได้เลข0และเลข3นี่แอดคำนวณมาแล้วนะครับแต่ว่าวันไหนรีบก็จะมาเขียนให้เลย ฟันให้เลข0ฟันให้ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวรองเลข1จับชุด 0102 01 02 คุ้นๆมันทำไมเหมือนเลขไทยจังอะ03 12 13 12 13ตามนี้นะครับ ถ้าติดเบิ้ลก็ 00 11 22 33เผื่อไว้เผื่อมันมาเบิ้ล มันทำท่าจะเบิ้ลแล้ว ตัวรองเลข1นะครับ ที่เด่นอันดับ2เด่นอันดับ1คือเลข0บางทีมันเจาะพลาด ก็พาไปวิ่งไปรูดได้นะครับใครเขาซื้อรูดดักไว้เขาก็ได้ตังค์ งวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวเด่น แต่ว่าเวลาเจาะแอดเจาะน้อยชุด มันมีโอกาสพลาดได้ ส่วนใครจะดูหุ้นดาวโจนส์ก็ช่องนี้เลยนะครับ อ้ายเซียงสตูดิโอ ช่องนี้เลย ช่องนี้จะลงแต่ดาวโจนส์ กับหวยไทยหวย ออมสิน หวยไทยใครติดตามก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็เข้าไปตรงๆ 02 ใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาตามนี้เข้ากลุ่มฟรีนะครับ ก็ฝากสมาชิกกด ไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยจะไม่ได้พลาดคลิปที่แอดลงให้ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ